ข็มทิศดวงดาว Star Compass เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ค้นพบในชั้นที่ 1 โดย riko ซึ่งเป็นผู้ตั้งชื่อให้กับมัน เข็มทิศดวงดาวเป็นทรงกลมสีฟ้าอ่อนโปร่งใส มีลวดลายบนพื้นผิว มีโครงสร้างอยู่ภายใน และมีวงแหวนโลหะล้อมรอบ ในขณะที่วงแหวนรอบๆ ลอยและคงตำแหน่งเดียวเหมือนกับลูกโลก โครงสร้างภายในเข็มทิศจะไม่เอียงหรือหมุน แต่จะคงตำแหน่งเดิม แม้ว่าตัวภายนอกจะเคลื่อนที่ riko คิดว่ามันชี้ไปที่ก้นบึ้งของ The Abyss และทฤษฎีนี้ก็ได้รับการยืนยันโดยเวโก้ว่าเข็มทิศนี้จะชี้ไปหาหลุมยักษ์อยู่ตลอดเวลา riko ประเมินว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ระดับ 4 สัญลักษณ์ Beyond Grief ที่แปลว่าหลุมใหญ่ ซึ่งแสดงโดยชาวเผ่าบริเวณปากหลุม แสดงถึงสัญลักษณ์ที่มีรูปร่างคล้ายกับเข็มทิศดวงดาว และแม้ว่าเราจะเห็นว่า riko เป็นคนตั้งชื่อมันว่า Star Compass แต่เมื่อหลายพันปีก่อนวาสุแกนก็ยังเรียกมันว่า Star Compass ในการเดินทางครั้งแรกของเขาด้วย พี่แกจะมีความหยั่งรู้ไปถึงไหนเนี่ย